ดูเหรียญ หันข้างนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับหลวงพ่อเอียรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าปัจจุบันได้รับความนิยมนะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับเพราะว่าในทำเนียบเหรียญก็เป็นเหรียญรุ่นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเอียครึ่งองค์นะครับหันข้างต้องเฉียงเหรียญหน่อยนะครับจะเห็นมิติการแกะพิมพ์นะครับรูปหน้าหลวงพ่อเอียนะครับสวยงามก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นปัจจุบันนะครับที่คนหันมาตามเก็บกันนะครับรุ่นนี้ เมื่อก่อนก็สวยๆก็ไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากจะเห็นก็จะมีทั้งเนี่ยครับลมดำนะครับสภาพสวยๆแล้วก็ มีชุบทองชุบเงินด้วยนะครับแล้วก็มีลงยานะครับมีทั้งแบบว่าชุบใหม่แล้วก็ชุบเก่าเหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันคนก็ตามเก็บกันเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกยันใบพัดนะครับแต่ผมส่วนมากผมเรียกยันสามด้านหลังก็จะเขียนเป็น พระครูสังวรกิตติคุณนะครับเอียวัดบ้านด่านนะครับประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี นี่จะเป็นทองแดงนะครับ ลมดำเท่าที่เห็นก็เข้าใจนะครับว่ายังยังไม่น่ามีเกนะ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวเข้าใจว่า น่าจะไม่มีเกนะครับรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กำลังได้รับความนิยมนะครับคนหันมาตามเก็บรุ่นนี้กันเยอะนะครับแล้วก็ได้ยินว่าน่าจะเป็นการแกะพิมพ์หันข้างรุ่นเดียวด้วยนะครับ ของหลวงพ่อเอียนะครับ เป็นรุ่นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ปีก็เป็นปีมงคลนะครับหนึ่งเก้านะครับก็ผมพ้องเสียงว่าก้าวหน้านะครับความเจริญก้าวหน้าหลวงพ่อเอียท่านเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับมีกิตติคุณนะครับถ้าเราได้ยิน ว่าในช่วงสัก สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับจนถึงท่านมรณภาพ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับในช่วงที่มีการ ปลุกเสกเดินสายนะครับปลุกเสกพิธีต่างๆเนี่ยก็ส่วนมากก็จะมีชื่อของหลวงพ่อเอียนะครับเข้าไปร่วมในพิธีปลุกเสกด้วยนะครับก็จะถือได้ว่าท่านเป็นหนึ่งในพระเกจินะครับที่เก่งนะครับเขาบอกกันว่าจังหวัดปราจีนบุรีอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับเป็นดินแดนเมืองแห่งยาสั่งนะครับขนาดปีหลังปี สองพันห้าร้อย มาแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับพวกการเล่นคุณไสยนะครับการเล่นยาเบื่อยาสั่งการเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำจังหวัดปราจีนเนี่ยยังมีการเชื่อกันอยู่นะครับ จนถึงเข้าใจว่าน่าจะสักสองพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นมานะครับถึงเรื่องนี้จะเริ่มเบาๆลงนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมมีญาตินะครับก็อยู่จังหวัดปราจีนนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ย เมืองปราจีนเนี่ยจะข้ามเขตหรือว่าข้ามไปอีกอำเภอหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีญาติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมไปนะครับเขาบอกว่ากลัวคนปล่อยของนะครับเขาเรียกว่าปล่อยของใช่ครับจริงๆก็คือไสยศาสตร์แหละครับพวกมนต์ดำนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่มีวัตถุมงคลหรือว่าไม่มีเครื่องรางของขลังของครูบาอาจารย์ที่ตนเองเคารพนับถือติดตัวไปด้วยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยนิยมไป อีกเขตหนึ่งนะครับหรือว่าข้ามจังหวัดนะครับเขาบอกว่าส่วนมากจะเจอพวกลมเพลมพัดอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีญาติมารับก็ไม่ค่อยนิยมไปกันเป็นเป็นคำบอกเล่านะครับสมัยก่อนเลยเมืองปราจีนบุรีนะครับ สระแก้วเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรีก่อนแยกตัวไปเป็นจังหวัดสระแก้วนี่ก็คือเป็นเรื่องเล่าเลยว่าติดกับ เขมรนะครับ ติดกับพวก เออเขาเรียกว่ามณฑลบุรพานะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเล่นคุณไสยปล่อยของกันนะครับใครที่ไม่เก่งจริงนี่อยู่ยากนะครับหลวงพ่อเอียก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่มีเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องการโดนพวกลองของนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินนะครับที่ผมเคยได้ยินก็เรื่องการดักตะปูนะครับหลวงพ่อท่านดักตะปูนะครับท่านรู้ว่ามีคนจะลองของนะครับปล่อยของมานะครับก็ให้ลูกศิษย์ไปตั้งประลัมพิธีแล้วก็เอาบาตรนะครับไปลองไว้นะครับแล้วก็สั่งกำชับลูกศิษย์ว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรคืนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องออกมาดูก็ปล่อยปล่อยให้มันเป็นเสียง เกิดขึ้นอย่างเดียวครับไม่ต้องออกมาเอะอะไม่ต้องออกมานะครับพอตอนกลางคืนลูกศิษย์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าได้ยินเสียงลมพัดนะครับลมกันโชกอย่างแรงแล้วก็มีวัตถุ พุ่งแหวกอากาศเสียงเหมือนแบบว่าเป็นวัตถุนะครับแหวกกลางอากาศนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับวัตถุตกกระทบกับเหล็กนะครับ ตอนเช้าก็ออกไปดูก็กลายเป็นตะปูนะครับก็คือเสียงเมื่อคืนที่ได้ยินก็คือเป็นเสียงตะปูนะครับก็ถามหลวงพ่อประมาณว่านะครับมีคนปล่อยของมาลองดีนะครับ ตะปูนั้นเขาเล่ากันครับว่าตะปูนั้นก็เต็มบาทนะครับเต็มบาทเลยก็ได้นำไปใช้ในการสร้างโรงครัวเก่านะครับเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับก็ถือได้ว่าหลวงพ่อเอียนี่ท่านเก่งจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับมีเรื่องเล่าว่าคนที่จะ อยู่ได้นะครับถ้าเกิดจะตั้งตัวหรือว่าตั้งสำนักเขาเรียกว่าสำนักฆราวาสสำนักหมอผีสำนักพ่อมดอะไรอย่างนี้นะครับจะต้องมีวิชานะครับอยู่ๆไปตั้งสำนักนี่ก็คือจะโดนทดสอบนะครับหรือว่าโดนลองของนะครับถ้าไม่เก่งจริงนี่ก็คือตั้งไม่ได้นะครับหรือพระเกจิถ้าไม่เก่งจริงก็สร้างวัดหรือว่าบูรณะเสนาสนะนี่ไม่ได้นะครับเพราะบอกว่าจะมีพวกลองของนะครับ ปล่อยของใส่เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ถือว่าเป็นตำนานนะครับบนดินแดนทางฝั่งภาคตะวันออกนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ตราดจันทบุรีนะครับที่ติดกับ พวกเขมรเนี่ยครับติดกับดินแดนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าพวกนี้ของแรงครับคุณไสยต่ำนะครับคนที่อยู่เนี่ย ถ้าเป็นพระเกจินี่เขาบอกว่าต้องเรียนผูกเรียนแก้นะครับทางด้านไสยศาสตร์พวกนี้นะครับต้องเรียนรู้นะครับเขาบอกว่าถ้าไม่งั้นอยู่ยากนะครับโดนปล่อยของอย่างเช่นที่ผมเคยเล่าไปนะพวกปล่อย หนัง ควายเข้าท้องนะครับหรือว่าปล่อยเขาเรียกว่าเนื้อนะครับเนื้อสดๆนะครับแต่ว่าเข้าท้องเรานะครับปล่อยมาเป็นลมเพลมพัดหรือว่าปล่อยพวกผี ปล่อยพวกพรายปล่อยพวกภูตมานะครับ หรือยาเบื่อยาสั่งในดินแดนแถบนี้นี่ถือได้ว่าขึ้นชื่อลือชานะครับ ถ้าโดนเข้าไปนี่ก็คือว่า ต้องหาพระเกจิหรือว่าหาคนแก้นะครับถ้าเกิดแก้ไม่ได้ก็คือต้องไปหาคนที่ปล่อยนะครับเหมือนกับว่ายอมศิโรราบยอมที่จะเป็น เหมือนกับว่าอยู่ใต้อานัตเขานะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องตายหรือไม่ก็เกิดเหตุที่เขาเรียกว่าวิกลจริตอะไรอย่างเงี้ยมีอันเป็นไปนะครับ นี่หลวงพ่อเอียท่านก็เก่งนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง พระเกจิเลยนะครับที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่เหรียญรุ่นนี้ก็เรียกรุ่นหันข้างที่ผมบอกไปนะปัจจุบันคนตามเก็บรุ่นนี้กันเยอะนะครับเขาบอกไม่ค่อยพบเจอเลย สวยๆก็ หายากนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าสภาพสวยอยู่ นี่ผมได้มาก็เก็บอยู่นานเหมือนกันนะครับ เท่าที่เห็น สังเกตนะครับ เท่าที่สังเกต น่าจะต้องแบบมีคีบๆหน่อยมั้งครับ ส่วนมากผมเห็นนะ ขอบขอบจะมีคีบแล้วก็ขอบนี่จะเป็นเหมือนผิวทรายนะครับ ขอบเหรียญ เท่าที่เห็นนะ เท่าที่เห็น เข้าใจว่ายังไม่มีของเก๊นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ คนตามเก็บกันเยอะเลย ถ้าเพื่อนๆเป็นคนปราจีนหรือคนจังหวัดสระแก้วนครนายกหรือว่าจันทบุรีตราดมีเรื่องเล่าแบบนี้ก็บอกผมด้วยนะว่ามันมันมัน เป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในเขาเรียกว่าความทรงจำของชาวบ้านแถบนั้นจริงไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องเมืองแห่งยาสั่งนะครับ การเล่นคุณไสยในแถบนั้นนะครับ เขาเล่ากันอย่างนี้นะผมผมก็เล่ามาต่ออีกทีนะผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันก็คิดว่าไม่มีแล้วนะครับ คิดว่านะคิดว่าไม่มีแล้ว จะปล่อยของใส่จะปล่อยพวก เส้นผม เส้นผมที่เคยได้ยินครับ เส้นผมซากศพนะครับ ปล่อยเข้าท้องอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีจะมีอันเป็นไปภายในเจ็ดวันถ้าไม่ถ้าไม่มาแก้นะครับ หรือมาเขาเรียกว่าให้ค่าครูนะครับ ให้ค่าครูแก่คนปล่อยนะครับ หรือไม่หาเกจิที่แก้ได้ก็มีอันเป็นไปนะครับ ปล่อยพวกตะปูนะครับ เข้าท้องหนังควาย หนังกลองเข้าท้องนะครับ ยาสั่งนะครับ สั่งตายด้วยเนื้อวัว เนื้อไก่ หรือว่าเนื้ออะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดคนโดนเนี่ยไปกินเนื้อตามที่เขาระบุไว้ก็จะมีอันเป็นไปเงี้ยครับ เขาเล่ากันว่าต้องมีวัตถุมงคลติดตัวนะ จะข้ามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ จะข้ามไปอีกอำเภอหนึ่งหรือจะข้ามอีกเขตหนึ่งนะครับ ต้องมีพวก เครื่องรางของขลังนะครับ เบี้ยแก้ตะกรุด หรือไม่ก็วัตถุมงคลที่เป็นเหรียญของคณาจารย์ที่ ตนเองเคารพศรัทธานะครับ ยกย่องเป็นครูบาอาจารย์ของตนเองติดตัวนะครับ เขาเล่ากันอย่างนี้นะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับ เก็บได้หมดเลย หลวงปู่เอียท่านดีครับ ดีทุกรุ่นเลย เก่งจริงครับ นี่ เหรียญรุ่นหันข้าง ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ มงคล โอเคครับ